ที่คณะกรรมการทางด้านวินัยตำรวจซึ่งมีบิ๊กเลวัฒน์กลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการสันติบาลซึ่งใหญ่มากนั่งอยู่เป็นอนุกรรมการประชุมทุกวันอังคารวันพุธเนี่ย ตรงจุดนั้นมีข้อมูลสรุปว่าตำรวจรับสวยมีเป็นสองร้อยคนและกำลังดำเนินตรงจุดนั้นท่านดำเนินการอย่างไร ตรงจุดนั้นท่านดำเนินการอย่างไรท่านทราบหรือไม่ ว่าองค์กรแต่ละองค์กรถ้าเกิดมีคนดีเนี่ย นะไปบริหารองค์กรเนี่ยมันจะทำให้ศักยภาพของสังคมมันดีขึ้นเมื่อท่านเป็นคนดีคนหนึ่งสมมุติ ท่านก็จงจะต้องทำยังไงล่ะคะกับกรณีที่มันมีน้ำน้ำเสียอยู่ในองค์กรของท่าน ดังนั้นตรงนี้ต่างหากที่ประชาชนเฝ้าติดตามว่านโยบายของท่านจะดำเนินการอย่างไรไม่ใช่การลุกขึ้นมา แก้ต่างบิ๊กโจ๊กด้วยการระดมพลจับมือกับทุกฝ่ายแล้วบอกว่า เราจะปราบสแกมเมอร์ไปด้วยกันเราจะปราบสแกมเมอร์ไปด้วยกันเราปราบสแกมเมอร์ไปด้วยกันท่านจงจับสแกมเมอร์ไม่ใช่ลุกขึ้นมาพูดว่าเราจะจับเราจะปราบสแกมเมอร์ไปด้วยกัน ไอ้เรื่องที่ท่านท่องเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของท่านท่านไม่ท่องท่านก็ต้องปฏิบัติ ไม่ต้องท่องให้คนอื่นเขาเข้าใจเพราะเขาคนอื่นเขาเข้าใจมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่มีสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยตั้งแต่ตั้งกรมตำรวจขึ้นมาเนี่ย ตั้งแต่มีสมัยมีสารวัตรใหญ่อยู่ไกลปืนเที่ยงเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าตำรวจต้องจับโจรแต่ปัญหาในเวลานี้เขาสงสัยกันว่าทำไมท่านจึงละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่จับโจร ต่อให้ไม่มีบิ๊กโจ๊กประชาชนก็สงสัยว่าทำไมท่านไม่จับโจร ต่อให้ไม่มีพวกคณะบริวารหวานเครือต่างๆของบิ๊กโจ๊กออกมาพูด ประชาชนก็ยังสงสัยอยู่ดีว่าประมาณปีสองปีที่ท่านดำรงตำแหน่งทำไมโจรมันครองเมือง ทำไมท่านไม่จับโจร เพราะเผลอบางทีเนี่ยโจรไปยืนอยู่ข้างท่านไหมเขาสงสัยกันแบบนี้เขาสงสัยกันซึ่งอีฉันเป็น นักข่าวหรือว่าอีฉันเป็นพลเมืองเป็นอินฟลูเอนเซอร์อีฉันก็สงสัยไม่น้อยไปกว่าที่บิ๊กโจ๊กและบิ๊กจีอะไรต่างๆเขาสงสัยไม่น้อยเลย แค่บิ๊กโจ๊กออกมาพูดสำทับเนี่ย แค่มันลึกเข้าไปอีกว่าชื่อใครแห่งหนตำบลใดองค์กรไหนแค่นั้นเอง แต่ขณะเดียวกันไม่ได้หมายความว่าประชาชนกับสื่อมวลชนจะไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนเลย นึกออกใช่ไหมคะนั่นแหละคือสิ่งที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องทำต้องปฏิบัติ วิธีการในการที่จะทำให้องค์กร ดีขึ้น ไม่ถูกวิจารณ์วิจัย ไปมากไปกว่านี้ไม่เละเทะไปกว่านี้ดิฉันจะอยากจะกราบเรียนอดีตตำรวจ ที่เคยยิ่งใหญ่ด้วยยศด้วยบั้งด้วยแง่งพุ่งพุ่งพุ่งพรวดชวดช่วงชัชวาลมายุคหนึ่งสมัยหนึ่งเวลาการเมืองเปลี่ยนผ่านท่านก็ลุ่งเรือง พอก่อนการเมืองมันเปลี่ยนแปลงท่านก็ลุ่งลิ่งท่านพลตำรวจโทวินัยทองสอง เอกหรือโทก็ไม่รู้กูจำไม่ได้ละเห็นยืนแก่ๆหน้าค้ำๆหมองๆแล้วก็ลุกขึ้นมา ด่ากราดคนนั้นคนนี้ อันที่หนึ่งท่านไม่มีหน้าที่ ทำไมอ่ะท่านเกษียณราชการไปแล้ว แล้วอันที่สองอันที่สองตอนมีหน้าที่ทำไมท่านไม่ปฏิบัติ ทำไมท่านไม่ทำ ขณะเดียวกันอันที่สามอันที่สามท่านลุกขึ้นมาพูดเนี่ยพูดเพื่อปกป้ององค์กรหรือพูดเพื่อให้เรื่องต่างๆมันจะไม่ต้องสาวไปถึงใครต่อใครต่อใครต่อใครรวมทั้งท่าน เขาพูดแค่นี้แหละ ดิฉันไม่ได้หมายความว่าไปรับรู้มาว่าท่านไปทำอะไรไม่ดีนะคะแต่ เขาจะยิ่งสงสัยว่าท่านเนี่ยจะมาปกป้องอะไร ปกป้ององค์กรเขาทำกันอย่างนี้เหรอหรือปกป้ององค์กรเนี่ยหรือว่ากลัวว่ามันจะมีการลากไส้ยาวไปยาวไปแล้วถึงไหนถึงไหนแล้วก็ลื้อออกมาเป็นสิบปียี่สิบปี นึกออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นโดยสรุปตำรวจที่เกษียณ ท่านไม่ต้องลุกขึ้นมาหรอกทำไมล่ะมันเป็นหน้าที่ของคนอื่นที่อยู่ในตำแหน่งตอนสมัยที่ท่านอยู่ในตำแหน่งท่านไม่ทำหรอก ตอนสมัยที่ท่านเนี่ยเป็นใหญ่อยู่ในตำแหน่งทำไมไม่ทำล่ะ แล้ววันนี้ท่านเกษียณไปแล้วเข้าเซเว่นก็ไม่มีใครไหว้แล้วเนี่ยท่านจะเอาอำนาจอะไรไปทำล่ะ ท่านไม่ต้องลุกขึ้นมาพูดแล้ว และทีนี้อันที่สามก็คือ วิธีการที่พวกท่านทั้งหลายจะต้องปกป้ององค์กรนั่นก็คือวิธีการเดียวกันกับที่เรวัต กลิ่นเกษรทำ นั่นคืออะไรนั่นคืออันที่หนึ่ง ลุกขึ้นมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ลุกขึ้นมาพูดลุกขึ้นมาเป็นดาว TikTok แล้วก็พูดให้วิทยาทานต่อประชาชนให้ความรู้ต่อประชาชน ถ้าไม่ทำถ้าไม่ทำท่านจงเป็น ผู้ซึ่งให้ข้อมูลตรวจสอบตรวจตาองค์กรของท่านโดยใช้คณะกรรมการอนุทางวินัย หรือว่าปปชหรือปปงในสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เกิดขึ้นในยุคพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นการแก้ไขและปฏิรูปวงการตำรวจโดยการเปลี่ยนแปลงพรบตำรวจและให้มีคณะกรรมการสามารถตรวจสอบความเป็นวินัยของตำรวจอนุนี้เนี่ย ปัจจุบันถ้าเกิดใครไม่เคยรู้เนี่ย อนุนี้มันมีตำรวจแก่ตำรวจเก่านั่งอยู่ในนี้กว่าครึ่ง เพื่อสอบวินัยตำรวจคัดเอาตำรวจน้ำดีไปทำงาน แล้วปฏิบัติการเอาตำรวจน้ำชั่วเนี่ยออกไปเสียให้พ้นจากองค์กรเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าโจรจะได้ไม่ครองเมืองเพราะถ้าเกิดตำรวจน้ำชั่ว ไปบวกกันกับโจรที่ครองเมืองอยู่มันจะกลายว่า โจรจะได้ครองเมืองเพราะการส่งเสริมจากตำรวจน้ำชั่ว แต่ขณะเดียวกัน ถ้าเกิดมีตำรวจน้ำดี ได้รับยศได้รับบ้างได้รับแง่งบาลัยให้ขึ้นไปสู่จุดในการบริหารจัดการองค์การตำรวจ มันก็จะทำให้ ประเทศไทยสังคมไทย มันจะดีขึ้นอย่างแน่นอน การันตีจากอะไรการันตีจากการที่ว่าตำรวจน้ำดีย่อมไม่ส่งเสริมคนชั่วให้ครององค์กรและให้ครองเมืองและจะต้องมีการจับกุมคนชั่วคนชั่วเหล่านั้นเป็นใครคนชั่วที่ได้อำนาจถือว่ามันเป็นการกระทำที่ทำให้สังคมเนี่ยวิบัติชิบหาย ดังนั้นคนชั่วที่ได้อำนาจคือใครล่ะก็กูจะไปรู้ได้ไงก็อยู่ที่ตำรวจเนี่ยตำรวจต้องรู้สิ ถูกต้องไหมคะดังนั้นนี่ต่างหากที่ประชาชนคาดหวังจากตำรวจค่ะ ประชาชนไม่ได้สนใจกิจกรรมที่พวกท่าน ลุกขึ้นมาจับมือประสานงานการตีกลองคล้องเปล่า โดยที่ไม่ได้จับกุมใครแต่เสือกลุกขึ้นมา จับมือเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันมันเป็นอีเวนต์ท่าน มันเป็นอีเวนต์อีเวนต์ของพวกนักการเมืองชอบทำทำเพื่อแก้ปัญหาไปวันๆเพราะฉะนั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเราจะลุกขึ้นมาทำอีเวนต์ประชาสัมพันธ์ตนเองให้พ้นจากข้อครหานั้นน่ะดิฉันคิดว่า ไม่สามารถที่จะทำให้คนน่ะลืม พฤติการอันที่ มีคนแฉได้ วิธีการที่จะกลบสิ่งที่เขาแฉเราได้เนี่ยนั่นก็คือท่านต้องปฏิบัติ การปฏิบัติคือการจับกลุ่มจับแม่งไปเลยถ้าเกิดมันเป็นสสที่เป็นคนหัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์จับแม่งไปเลยถ้าเกิดมันเป็นคนฟอกเงินจับแม่งไปเลยถ้าเกิดคนคนนั้นมันเป็นรัฐมนตรีก็ดีเป็นอะไรก็ดีที่ปรากฏว่าเอื้อประโยชน์ให้กับแก๊งสแกมเมอร์เส้นทางการเงินของเมียของเมียน้อยของกิ๊กของเมียหลวงของเมียของเมียของแม่ยาย เกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ ท่านก็จับแม่งเลยนี่ต่างหากสิ่งที่ คนไทยและก็สื่อมวลชนไทยเขาจับตามองท่านเขาแค่ไม่ได้พูดตรงๆเขาเอาไม้ใส่ใต้คางท่านเพื่อให้ท่านพูด ว่าจะมีการมาตรการวางแผนจับกุมไอ้คนนั้นคนนี้เมื่อไหร่เขารู้อยู่แก่ใจว่าไอ้คนนั้นไอ้คนนี้มันคือใครเพราะตำรวจมีข้อมูลหมดแต่ปรากฏท่านกลับบอกว่าไอ้คนที่ให้ข้อมูลออกมา เป็นคนที่เก็บกดเป็นคนที่มาโจมตีสำนักงานทำลายองค์กรตำรวจท่านขาองค์กรตำรวจจะไม่สามารถมีใครทำลายได้ ถ้าหากองค์กรของท่านไม่มีคนปฏิบัติหน้าที่ โดยที่ผิดกฎหมาย ท่านไม่ทราบจริงๆใช่ไหมว่าโจรในเครื่องแบบมันเยอะมากอ่ะท่านไม่ทราบจริงๆใช่ไหมถามจริงๆท่านไม่ทราบจริงๆใช่ไหม สูง นะการเมืองระดับมีอำนาจ นะถ้าท่านคิดว่าอย่างนั้นเฮ้ยมันจับยากจับเย็น มันมีอยู่เรื่องหนึ่ง มันมีอยู่เรื่องหนึ่งนะ ท่านก็อย่างนี้สิ ไอ้ขบวนการแก๊งสแกมเมอร์ที่มันอยู่ที่ปอยเป็ดอะ ปัจจุบันอัยการศึกเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ตรงตะเข็บชายแดนปอยเป็ดนั่นแหละ ต้นตอมันมาจากตรงนั้นน่ะ และนอกจากตรงนั้นแล้วเนี่ยมันมีตึก ที่เป็นลักษณะคล้ายๆสแกมเมอร์ตั้งขึ้นมามันไม่ได้ร้างนะท่านมันค่อมหัวกระบาลประชาชนอยู่ที่จังหวัดตราดจนป่านนี้ยังไม่ได้รื้อเลย นั่นน่ะมันเป็นตึกบ่อนการพนัน ยังไม่ได้รื้อเลยทหารเรือก็ยังไม่ได้รื้อ ถ้าท่านเจ๋งจริง เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านเนี่ยไปจับมือร่วมมือกัน กับกองบัญชาการกองทัพไทย แล้วใช้อัยการศึก ของกองบัญชาการกองทัพบก ในเขตเจ็ดจังหวัดชายแดนที่กำลังเป็นตะเข็บระหว่างไทยกับกัมพูชาเวลานี้ ส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษของท่านเข้าไปเลยค่ะ เข้าไปเลยค่ะเข้าไปต้อนเอาประชาชนที่ไปเป็นคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงคนแก่ดูดเงินทีละแสนสองแสนเนี่ยขนไอ้พวกนั้นกลับมา ขนไอ้พวกนั้นกลับมาดิฉันเชื่อมั่นมากว่า ไอ้พวกกัมพูชาหรือไอ้พวกจีนเทามันพูดภาษาไทยไม่ได้หรอกพอมันพูดภาษาไทยไม่ชัดเนี่ย มันจะมาหลอกคนแก่เพื่อดูดเงินทีละล้านสองล้านเนี่ย มันหลอกไม่ได้ละเพราะฉะนั้นท่าน จงทำยิ่งกว่าที่บิ๊กโจ๊กมันเคยทำ ท่านจงทำยิ่งกว่าที่บิ๊กโจ๊กสมัยเป็นตำรวจมันเคยทำนั่นคือท่านไปเลยค่ะบุกเข้าไปที่สำนักงาน ร่วมมือกับตำรวจเขมร แล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บมันจะร่วมมือหรือมันจะไม่ร่วมมือท่านก็ตามแต่ท่านส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษของท่านไปที่ประเทศเขมรเหมือนกันกับที่เกาหลีเนี่ยเขาส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษของเขาไปเอาคนของเขากลับบ้านเกิด ท่านรู้หรือยัง ท่านบิ๊กต่ายท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ดิฉันให้เกียรติพูดถึงท่านในวันนี้เนี่ยเป็นเพราะอะไรรู้ไหมเป็นเพราะอนุทินชาญวีนายกรัฐมนตรีประเทศไทยอุตส่าห์เอ่ยถึงท่านในวันนี้ว่าใหญ่ที่สุดของสำนักงานตำรวจก็คือบิ๊กต่ายยืนอยู่ตรงนี้ ใหญ่ที่สุดของปปงบิ๊กนั่นบิ๊กนี่ยืนอยู่ตรงนี้ใหญ่ที่สุดของปอนั่นปอนี่ยืนอยู่นี่ยืนอยู่นี่ยืนอยู่นี่คนที่ยืนรอบตัวนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีวันนี้ ใหญ่หมด ใหญ่คับบ้านใหญ่คับเมืองใหญ่คับกฎหมาย ในเมื่อมีคนใหญ่ๆแบบนี้นะล้อมหน้าล้อมตานายกรัฐมนตรีตามอำนาจที่มี ทำไมคนใหญ่ๆเหล่านั้นท่านไม่ร่วมมือกันจับมือกันคุยกันแค่แปดคนเองเสร็จแล้วก็ปฏิบัติการพิเศษข้ามไปที่เขมรเสร็จแล้วก็ไปคว้าเอาประชาชนคนไทยกลับมาท่านรู้หรือยังว่าตอนนี้มีผู้หญิงไทย โดนโดนโยนออกมาจากตึก ซึ่งเป็นตึกสแกมเมอร์ที่เมืองปอยเป็ดประเทศกัมพูชาสองศพแล้ว คนไทยตายสองศพแล้ว พวกท่านยังนิ่งยังฟัดยังเฟียด ยังล้างแค้นล้างเคืองกันอยู่เลย ท่านรู้หรือยัง ว่าสาวไทยเด็กไทยอ่ะ โดนโยนมาจากตึกเนี่ยหนึ่งศพ ยังไม่พอท่านก็ยังไม่ขยับอนุทานชาญวีแม่งก็ยังขี้หมาหมกพาเมียไปแล้วพาเมียไปแล้วลิกะลีโน่นอยู่ที่เกาหลีต่อ วันนี้ก็ยังไม่พูด ศพที่สองโดนโยนลงมาจากตึกท่านทราบหรือยังคนไทยเนี่ยตุยที่ประเทศเขมรสองศพสามศพศพแล้วศพเล่าตั้งแต่ศพที่เด็กหนุ่มซึ่งเป็นเชฟจังหวัดนครศรีธรรมราช นอนเหยียดชัดลัดอยู่ตรงหน้าธนาคารของประเทศกัมพูชาเพราะว่ามันไม่รับการรักษามันไม่รับรักษา ท่านเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นผู้บัญชาการตำรวจ ท่านเนี่ย เห็นว่ามันไม่มันไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานท่านใช่ไหม ท่านไม่ลุกขึ้นมายุทธศาสตร์อะไรนโยบายอะไรสักอย่างหนึ่งไปสิท่าน บอกประชาชนบอกทั่วโลก แล้วจับมือที่ท่านจับมือกันวันนี้เนี่ย ท่านประสานพลังประสานกองกำลังแล้วท่านก็ไปปฏิบัติการ ท่านจะเกรงใจอะไรเขมรนักหนา ท่านเกรงใจอะไรเขมรมันนักหนาเขมรมันบีบไข่ท่านตอนไหนอีกเหรอถึงจนมานั่งเกรงใจมันนักหนา ท่านเป็นหัวหน้าตำรวจใหญ่ ท่านเป็นตีนข้างซ้ายของระดับนายกรัฐมนตรี คำถามก็คือพวกท่านเนี่ย ไม่ใช้อำนาจเท่าที่มีเนี่ย ไปปฏิบัติการข้ามเมืองข้ามบ้านข้ามเมืองเหมือนที่เกาหลีเขาทำอ่ะเกียรติยศและศักดิ์ศรีชีวิตประชาชนเขาเนี่ย ไม่ต้องมานั่งตุยเหมือนผักเหมือนปลา อีกเขมรมันย่ำยีประชาชนไทย ย่ำยีสตรีไทย อยู่ที่เมืองเขมรปอยเป็ด ตุยไปไม่รู้กี่ศพต่อกี่ศพแล้วโยนออกมาจากตึก แล้วพวกท่านนั่งทำเหี้ยอะไรกันอยู่ เข้าใจยัง ท่านเข้าใจหรือยังที่พูดเนี่ย ยุทธศาสตร์รัฐบาลเนี่ย ที่ท่านมาเก่งกาจอะไรนักหนาเนี่ย ท่านเอาจากความเก่งของพวกท่านเนี่ยลุกขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่ได้หรือยัง และขณะเดียวกัน การปฏิบัติหน้าที่ตามอำนาจนายกรัฐมนตรี การปฏิบัติหน้าที่ตามอำนาจของผู้บัญชาการตำรวจ การปฏิบัติหน้าที่ของพวกท่านที่มีอำนาจ ไม่ต้องเก่งหรอก ท่านแค่ใช้อำนาจ ที่ท่านมีอยู่ในตอนนี้ ก่อนที่มันจะไม่มีอำนาจให้บริหารเนี่ยท่านจงจัดการตามอำนาจที่มี และไปช่วยประชาชนคนไทยออกมาจากเขมรเมืองปอยเปตนั้นซะ กี่พันคนกี่หมื่นคนที่มันอยู่ตรงนั้นและอีพันคนหมื่นคนที่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งสแกมเมอร์ด้วยตามใจหรือไม่ตามใจก็ตาม มันสร้างอาชญากรรมใหญ่หลวงในประเทศไทยโดยการดูดเงินจากธนาคารของคนแก่ ทุกเมื่อเชื่อวัน ท่านยังหยุดขบวนการพวกนี้ไม่ได้ท่านจะหยุดปากประชาชนได้ยังไงท่านยังหยุดขบวนการพวกนี้ไม่ได้ท่านจะหยุดปากสุรเชษฐ์หักปานมันได้ยังไงกัน ท่านยังหยุด พฤติกรรมของเขมรจีนเทาไทยเทา นักการเมืองเทา กองกันอยู่ที่ประเทศเขมรปอยเป็ดท่านยังจัดการไม่ได้ช่วยคนไทยกลับมาก็ไม่ได้ ท่านรู้ไหม ทำไมสตรีไทยผู้หญิงไทยและทำไมคนไทย ที่นอนเหยียดนอนยาวเป็นแก๊งสแกมเมอร์อยู่ที่ปอยเป็ดประเทศเขมรเนี่ยทำไมมันโดนย่ำยีโดนโยนลงมาจากตึกท่านทราบไหมมันเป็นเพราะอะไร ก็เป็นเพราะว่า รัฐบาลเหี้ยๆไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลใดก็ตาม ไม่ลุกขึ้นมา ประกาศศักดาประกาศอำนาจ เขตคามของประเทศตัวเองท่านรู้ไหม ประเทศเกาหลีไม่มีใครกล้าแตะไม่มีใครกล้าตบเลย ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนของบนโลกใบนี้ เพราะว่าเกาหลี เขาเนี่ยปกป้องทั้งอธิปไตยและชีวิตของประชาชนของเขาแม้จะตุยแค่ศพเดียวเขาก็ลุกขึ้นมาทั้งประเทศและรัฐบาลของเขาก็ลุกขึ้นมาปฏิบัติการนั่นแหละค่ะไม่ปล่อยให้ประเทศใดหยามเกียรติ ประชาชนชาวเกาหลีไม่ว่าเกาหลีนั้น จะเป็นเกาหลี ที่หลงเป็นเหยื่อของแก๊งสแกมเมอร์จะเป็นเกาหลีดีหรือเกาหลีไม่ดีเขาก็ปกป้องประชาชนของเขา การที่รัฐบาล การที่คนมีอำนาจในประเทศการที่ตำรวจ สำนักงานตำรวจ ลุกขึ้นมาเนี่ย เพื่อปกป้อง โอบอุ้ม คว้าเอาชีวิตประชาชนกลับคืนมาหรือว่าสร้างศักยภาพ ให้อีเพศข้างบ้านหรือให้ประเทศทั่วโลกเขาเกรงขามนั่นน่ะนั่นแหละเป็นการประกาศยุทธศาสตร์ระดับชาติ และเวลาเราเนี่ย ไปเที่ยวที่ไหนก็ตามแต่ จะไม่มีใครกล้าแตะพลเมืองของประเทศไทยไม่ว่าเราจะตกระกำลำบากอยู่ที่ไหนก็ตาม แต่ถ้ารัฐบาลของเรา ไม่เห็นชีวิตประชาชน เป็นสิ่งที่จะต้องดูแลรักษา และรัฐบาลของเรา ทำตัวอ่อนด้อยอ่อนปัญญาอ่อนศักยภาพ โดยเห็นแก่ประโยชน์ ของพรรคพวกนักการเมืองตัวเองไม่เห็นแก่ประโยชน์ชาติ ทิ้งชีวิตประชาชนให้ตุยให้ป่วยเป็นผักเป็นปลาอยู่ประเทศนั้นประเทศนี้ อย่าว่าแต่คนเลย ขนาดช้างเนี่ย เรายังทิ้งอยู่ที่ประเทศศรีลังกาเลย ทิ้งให้เขาทรมานช้าง สองเชือกสามเชือก อยู่ที่ประเทศศรีลังกาก็ไม่กล้าเอากลับมา คำถามก็คือว่า แล้วเกียรติยศและศักดิ์ศรีของประเทศและประชาชนแม้กระทั่งช้างของไทย แล้วมันจะอยู่ที่ไหนเล่า ถ้าเกิดผู้ที่มีอำนาจเนี่ย ไม่บริหารจัดการ เพื่อที่จะให้เนี่ย เกียรติยศของประเทศชาติเกียรติยศของประชาชนเนี่ยมันถูกประกาศกึกก้องทั่วโลกอ่ะแล้วใครจะมาเกรงใจคนไทยไปที่ไหนเนี่ยเห็นว่าเป็นหญิงไทยมันก็ย่ำยีไปที่ไหนเห็นว่าเป็นคนไทยมันก็ตบกระบาลให้ ทีนี้เข้าใจหรือยัง คนไทยทุกคนไม่ได้มีใครที่จะเป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้เหมือนท่านทุกคนนี่ และคนไทยทุกคนไม่ได้มีลูกน้องหิ้วกระเป๋าตามเหมือนกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทุกคนนี่ ดังนั้นเนี่ยสิ่งเดียวที่คนไทยพลเมืองไทยซึ่งเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่าที่สุดของชาติจะต้องได้รับการปกป้องนั่นคือ อำนาจทางกฎหมาย ของรัฐบาลของประเทศตนเองที่จะโอบอุ้มปกป้องพลเมืองไม่ว่าจะตกระกำลำบากอยู่ที่ประเทศใดก็ตาม และถ้าเกิด ศักยภาพของประเทศ ประกาศเกียรติคุณเกียรติเกียรติศักดิ์เกียรติยศ ให้กึกก้อง ไปทั่วโลก จะไม่มีใครกล้ารังแกคนไทยแม้แต่น้อย ไม่ว่าคนไทยคนนั้นจะตัวเล็กๆแค่ไหนก็ตาม ไม่ว่าคนไทยคนนั้นจะหน้าซีดหน้าเซียวแค่ไหนก็ตาม ได้ชื่อว่าเป็นคนไทยมีบัตรประชาชนคนไทย มีวีซ่าของจากประเทศไทยและถ้าเกิดได้ชื่อว่าเป็นพลเมืองไทย ไปตกระกำลำบากที่ไหนเขาจะเกรงใจทันที แต่มึงดูวันนี้สิ ขนาดเขมรแม่งยังฮุบประเทศเราไปไม่รู้กี่ที่ต่อกี่ที่ต่อกี่ที่แล้วทีนี้ ไอ้คนทั่วโลกเนี่ย มันจะย่ำยีศักดิ์ศรีของผู้หญิงไทยย่ำยีศักดิ์ศรีของพลเมืองไทยเนี่ย แม้แต่แก๊งสแกมเมอร์โยนสตรีผู้หญิงไทยเนี่ย ซึ่งเป็นเหยื่อของแก๊งสแกมเมอร์ตกมาจากตึกศพแล้วศพเล่าเนี่ยยังไม่มีใครลุกขึ้นมาปกป้องเลยเนี่ย คำถามก็คือว่า ใครเขาจะมานั่งให้เกียรติยศให้ศักดิ์ศรี ประเทศของคุณเล่า ขนาดเขมรยังเยี่ยมยีคุณได้ขนาดเขมรเนี่ย ยังเอาแผ่นดินคุณไปได้แล้วคุณก็ไม่ไม่พูดสักแอะหนึ่ง แล้วคุณก็มานั่งบอกว่าผมไม่ลบผมไม่นั่นไม่ลบพ่อมึงนะสิ คนอย่างคุณจะไปรบกับใครเขาได้ล่ะ คนอย่างคุณมันพ่อค้า พอเขาพูดเรื่องรบเนี่ยท่านคุณก็อยู่ข้างหลังแหละคุณคุณคุณก็อยู่ข้างอยู่ข้างหลังแนว คุณไม่สามารถที่จะใช้ศักยภาพของความเป็นผู้นำขึ้นมาอยู่หน้าแนวได้หรอก คนอย่างคุณเนี่ยมันพ่อค้า คุณอยู่ข้างหลังตลอดคุณไม่เคยอยู่ข้างหน้า ลุกขึ้นมาเป็นผู้นำนี่ก็บุญใส่บุญใส่ตกหัวแม่ตีนแล้ว ใครเขาจะเกรงใจชาติคุณเล่า นี่เมื่อปราสาทกี่หลังกี่หลังท่านยังมาเอาคืนไม่ได้เลย อย่าว่าแต่ตารางเซนติเมตรเดียวเลยไม่รู้กี่กิโลเมตร หมู่บ้านหนองจานก็เอาคืนมาไม่ได้หมู่บ้านหนองจีก็เอาคืนมาไม่ได้หนองยาแก้วก็เอาคืนมาไม่ได้ ขนาดตึกของแก๊งสแกมเมอร์ค่อมหัวกระบาลทหารอยู่ตรงจังหวัดตราดแท้ๆ ท่านเป็นรัฐบาลไทย เสือกเอาไว้มองต่างหน้าเอาไปนั่งกินกาแฟ คำถามก็คือว่า ท่านไม่ประกาศศักยภาพของประเทศตัวเอง และประเทศตัวเองพลเมืองของประเทศตัวเองจะได้รับการปกป้อง จะได้รับการมีเกียรติยศและศักดิ์ศรีเวลาเราไปอยู่ที่ไหนได้ยังไงกันเรา เอามาทุกคน ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับดรมัลลิกาในเวอร์ชันดรมัลลิกาวาไรตี้ทอล์กโชว์ที่ช่องดรมัลลิกาช่องหนึ่งดรมัลลิกาช่องหนึ่งดรมัลลิกาจะมี TikTok ประมาณสี่ช่องและดรมัลลิกาอยู่ที่ดรมัลลิกาช่องหนึ่งแล้วก็มีดรมัลลิกาช่องแปดส่วนดรมัลลิกาช่องอื่นมันโดนสกัดกั้นการมองเห็นและมีดรมัลลิกาช่องสามดรมัลลิกาเอ่อช่องอะไรอีกวะช่องเจ็ด ไล่ตามเลข มันจะมีคำว่าดรมัลลิกาช่องหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องห้าช่องหกช่องเจ็ดช่องแปดช่องเก้าช่องสิบมีทั้งหมดสิบช่องถ้าเกิดออกสดช่องไหนท่านก็ติดตามช่องนั้นให้มั่นให้มาก โอเคนะคะอ่ะว่ากันก็ว่ากันมาอ่ะสำหรับคำถามเรื่องเกี่ยวกับ